สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ mini oracle นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย สำหรับวันเดือนเกิดนะคะ ในแต่ละลัคนาราศีไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลย pin ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นดวงความรักล้วนๆเลย โอเค ขอห้าใบแรกให้กับชาวมิถุนนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ โอ้โห สองถ้วยนะคะ ตั้งแต่ใบแรกเลย ใบที่สองเป็นไพ่ The Sun ค่ะ ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมา ใบที่สาม โอ้ สี่ไม้เท้าก็มานะคะ ใบที่สี่เป็นไพ่เจ็ดดาบ แล้วก็เป็นไพ่หกดาบค่ะ โอ้ สามใบแรกนี่แบบปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ถ้าถามเรื่องความรัก ไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ยคือสองถ้วย สองถ้วยเนี่ยสำหรับคนโสดบางคนมีเกณฑ์ได้พบรักนะ เออ เป็นคู่บุญคู่อุปถัมภ์นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ถูกสเปคคุณมากๆก็ได้นะ คนที่เข้ามาอาจจะชอบกันทั้งคู่ คือได้คนที่ชอบคนที่ใช่นะคะ แล้วไพ่ The Sun ขึ้นมาไพ่ใบเนี้ยมีดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวประจำไพ่ เขาจะเข้ามาแบบจริงใจนะ หรือว่ามีความชัดเจนนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ คือมี status แน่นอนนะคะ ว่าง่ายๆนะ เขาต้องมีอะไรดีสักอย่างในชีวิตเขา เขาอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นได้ถึงเจ้าของกิจการ หรือว่ามีตำแหน่งใหญ่โตในหน้าที่การงาน หรือว่าเป็นคนทำงานเก่งมากๆ หรือไม่เขาก็ต้องเป็นคนเรียนเก่งมากๆ หรือว่าเป็นคนมีบุคลิกหน้าตาดูดีมากๆก็ได้นะคะ เพราะว่า The Sun มีดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำไพ่ เพราะฉะนั้นคือแสงสว่างของโลกใบนี้ เดินไปไหนทำอะไร คนก็ชอบมองนะคะ ด้วยบุคลิกหน้าตาอะไรแบบนี้ หรือว่าเป็นคนดวงเฮงก็ได้ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ คนนี้เข้ามาเป็นคู่เกื้อหนุนกัน จะมีไพ่ประมาณ สามสี่ ใบนะคะ ในสำรับยิปซี ถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ย ได้คู่อุปถัมภ์หรือว่าคู่ส่งเสริมดวงชะตาเนี่ย The Sun นะคะ ก็เป็นหนึ่งในไพ่นั้น แล้วไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยลักษณะไพ่ที่ขึ้นมานะ เขามีความชัดเจน ไม่มีการแอบซ่อน หรือว่ามี status ชัดเจนอย่างที่อลิสบอก เคยเจอไหมเข้ามาแล้วแบบ ฉันอยู่ในส่วนไหนของชีวิตคุณกันแน่อะไรแบบนี้ แต่คนคนนี้มีความชัดเจนมากเพราะอะไร มีไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย ถ้าเขาเจอคนที่ถูกใจนะคะ เขาอาจจะมีการพูดคุยถึงอนาคตเกี่ยวกับการแต่งงาน การวางแผนในอนาคตของคุณและเขา อยู่ในช่วงแรกๆของการเดทกันเลย พอไพ่สองถ้วยเนี่ย คือไพ่ของการเดทกันนะคะ เพื่อนๆ มันไม่ใช่ไพ่แต่งงาน คือได้เจอคู่ แล้วมันมีไพ่แต่งงานมาเนี่ย ใบที่สาม ถือว่าเร็วมากนะคะ ใบที่สามเนี่ย ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นมีความชัดเจนค่ะ ไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดดาบเนี่ย ตีได้หลายความหมายนะ ชาวมิถุนถ้าก่อนหน้านี้คุณได้หลุดพ้น เพราะมีไพ่การหลุดพ้นนะคะ หกดาบ ออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย มีมือที่สาม มีอะไรซุกซ่อนอยู่นะคะ มีบุคคลอื่นๆเข้ามาแทรกกลางในความรักความสัมพันธ์ คุณหลุดพ้นออกมาแล้วเจอกับแสงสว่าง คุณกำลังจะได้เจอสิ่งดีๆที่กำลังรอคอยคุณอยู่ หรือว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนไม่ชอบพูดเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวก็ได้ หรือว่าในอดีตของคนคนนี้อาจจะเคยจบความรักมาเนี่ยมีการจบกันนะคะ ออกมาเป็นอิสระกับความรักที่มันไม่สมหวังก็ได้นะคะ เราไพ่หกดาบขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ต่อให้จะเป็นดาบแต่ว่ามันคือการหลุดพ้นออกมาจากวิบากกรรมได้ทุกๆเรื่องเลย การงานการเงินความรักชีวิตส่วนตัวความทุกข์ในใจก็ได้ แต่อันนี้อลิสเปิดเกี่ยวกับความรักล้วนๆ เพราะฉะนั้นชาวมิถุนเองหรือว่าคนที่เข้ามาเขาได้หลุดออกมาเป็นอิสระกับความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นคนนี้โสดนะคะ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมา โอเค อลิสขออีกห้าใบให้กับชาวมิถุนนะโหไพ่ที่ขึ้นมาแบบดีมากๆเลยเพื่อนๆ แล้วไพ่โห The Devil นะคะ ก็ขึ้นมาใบที่สองเป็นไพ่หกไม้เท้าค่ะ ใบที่สาม The World นะคะ The Moon ก็ขึ้นมา The Sun The Moon แล้วก็ The World ขึ้นมาครบเลย แล้วก็เป็นไพ่ King ถือเหรียญ โอ้โห ชาวมิถุน อลิสยังเปิดไม่ครบทุกลัคนาราศีนะคะ แต่ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย คิดว่าดีที่สุดในเดือนตุลาคมแล้ว ว่ามีไพ่ major ที่ดีเนี่ยขึ้นมาเยอะมากเลย โอเค มาดู The Devil กันก่อน The Devil เนี่ยเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ เป็นคู่ soulmate นะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลได้นะเพื่อนๆ ก็คืออยู่ต่างทิศต่างที่กัน อาจจะเป็นคนต่างชาติ หรือว่าคนที่อยู่ในประเทศเดียวกันเนี่ยแหละ แล้วเเดินทางต้องมีการเดินทางข้ามจังหวัดข้ามอำเภออะไรพวกนี้ แต่ว่าคนที่เป็นคู่กันแล้วยังไงมันก็ต้องไม่แคล้วกันเนี่ย มีการผูกติดกันไว้นะคะ ตัวไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าผูกจิตวิญญาณผูกติดกันไว้ คนนี้เป็นคนโรแมนติกมากๆก็ได้นะ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมีการเดทกัน แล้วก็ไพ่ The Devil ขึ้นมา หรือว่าเป็นคนที่คลั่งรักมากๆก็ได้นะ ไพ่ใบที่สองขึ้นมา คนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จในด้านการงานหรือว่าการเงินก็ได้นะ แล้วยิ่งไพ่ The Sun อย่างที่อลิสบอกเนี่ย คนคนนี้มันต้องมีอะไรดีสักอย่างนะคะ ไม่การงานการเงินนะ ชีวิตส่วนตัวหรือว่าสติปัญญาความรู้เป็นคนเรียนเก่งมากๆก็ได้ ไพ่หกไม้เท้าขึ้นมา แล้วไพ่ King of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีไพ่อยู่ไม่กี่ใบในสำรับยิปซี ถามว่าคนนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตเขามีความเจริญรุ่งเรืองแล้วหรือเปล่าเนี่ยไพ่หกไม้เท้าขึ้นมากับ King of Pentacles ขึ้นมาเป็นหนึ่งในนั้น มีโอกาสได้เป็นถึงเจ้าของธุรกิจ หรือว่ามีเป็นกิจการอะไรของเขาเอง หรือว่ามีตำแหน่งใหญ่โตในบริษัทก็ได้ ถ้าตอนนี้เขายังเป็นแบบตัวเล็กตัวน้อยอยู่นะเพื่อนๆ แต่ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ยังไงก็ประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ The World ขึ้นมา ไพ่ใบที่สาม โอ้โห The Sun กับ The World นะคะ เป็นหนึ่งในสามไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมา The World เนี่ยคือชีวิตที่ถูกเติมเต็มด้วยความรักความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต หรือว่าคนคนนี้เนี่ยชอบเดินทางก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของการเดินทาง เป็นชาวต่างชาติได้ เพราะอะไร ไพ่ The World เนี่ยคือไพ่ของการย้ายถิ่นฐานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดน ส่วนใหญ่มันคือตลอดชีวิตนะคะ เป็นไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรได้ เนี่ยเราไพ่เนี่ยอย่างที่บอกเลยค่ะ The Devil ขึ้นมานะ The World ขึ้นมา ต่อให้อยู่ตัวจะอยู่ห่างไกลกัน แต่ว่ามันเป็นคู่กันแล้วนะเพื่อนๆ ยังไงมันก็ต้องมีโอกาสได้พบเจอกันวันยังค่ำนะคะ Worlds มาเนี่ยมันไม่ใช่ไพ่แต่งงานก็จริง แต่มันคืออยู่ด้วยกันแล้วเกื้อกูลเกื้อหนุนกันที่ดีมากๆเลย ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันสักเท่าไหร่นะคะแล้วไพ่ The Moon ขึ้นมา The Moon เนี่ยเป็นไพ่ของการพลัดถิ่นฐานอีกแล้วนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งในที่ที่คุณไม่คุ้นเคย อาจจะด้วยการงานสายงานการท่องเที่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีเกณฑ์ได้พบเจอเขา หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีการย้ายถิ่นฐานมาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ข้ามจังหวัดข้ามอำเภอข้ามประเทศเนี่ยแล้วมีการได้พบกัน หรือว่าชาวมิถุนหรือว่าคนคนนี้เป็นคนขี้เหงาเหมือนกันนะเออเพราะ The Moon ขึ้นมา ส่วนใหญ่ตอนกลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยเหงา ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ชอบทำงานนะเออชอบมุ่งมั่นทำงานหาเงินนะคะพอไพ่เกี่ยวกับการงานเนี่ยขึ้นมา แต่ว่าพอพบค่ำเนี่ยเวลาอยู่คนเดียวเงาเงาเงียบๆเนี่ยจะมีความเหงาเนี่ยความว้าเหวนะคะไพ่ The Moon เด่นมากๆเลยนะแล้วเป็นไพ่ King of Pentacles อลิสบอกว่ามันจะมีไพ่ประมาณ สามสี่ ใบในสำรับยิปซีใช่ไหมเปิดขึ้นมาแล้วคุณได้ผู้เกื้อหนุน คู่บุญคู่อุปถัมภ์ The Sun นะคะคือหนึ่งในนั้นแล้ว King of Pentacles เนี่ยคือหนึ่งในนั้นเช่นกัน เป็นคนทำงานเก่งเจรจาทางธุรกิจเก่งก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่อ่านใจคนเก่งมากๆ มีมนุษยสัมพันธ์ดีก็ได้ค่ะ หรือว่าการเจรจาเกี่ยวกับการงานอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเก่งมากๆเลยโอเคอลิสขออีกห้าใบให้กับชาวมิถุนนะคะใบแรกเป็นอัศวินถือไม้เท้าค่ะใบที่สองเป็นไพ่ The Empress ใบที่สาม King of Cups ขึ้นมาโอ้โหแล้ว The Emperor แล้วเป็นไพ่ เด็กถือถ้วยโอ้โหไพ่ขึ้นมาลักษณะนี้เดือนตุลาคมนะคะชาวมิถุนเกี่ยวกับด้านความรักเนี่ยเด่นกว่าทุกลัคนาราศีเลยขึ้นมาเนี่ยแต่ละใบนี่นะโอ้โหเกี่ยวกับความรักดีมากๆเลยนะคะอัศวินถือไม้เท้า คนที่เข้ามาคนนี้เขาอาจจะเดินทางบ่อยด้วยสายงานขอยกตัวอย่างอาชีพนะคะแต่ว่าไม่ได้จำเป็นนะต้องเป็นคนทำอาชีพนี้ต้องมีการเดินทางบ่อยๆเช่นวิศวกรอย่างเงี้ยต้องเดินทางบ่อยนะคะหรือว่ากรมโยธามีชิปปิ้งขนส่งหรือว่าแอร์สจวตเนี่ยมันไม่อยู่ติดที่นะเพื่อนๆนะคะการเดินทางของเขาในครั้งนี้อาจจะทำให้มีการพบเจอคุณก็ได้หรือว่าชาวมิถุนเองมีการเดินทางอะไรบางอย่างเนี่ยมีไพ่ของการเดินทางเนี่ยขึ้นมา อาจจะมีการพบรักในครั้งนี้ก็ได้หรือว่าเป็นชาวต่างชาติได้ที่ต้องมีการเดินทางย้ายถิ่นฐานมาทำงานที่ประเทศไทยนะคะแล้วมีการพบเจอกันหรือว่า คนนั้นอยู่คนละจังหวัดกันนะมีการย้ายงานนะคะเปลี่ยนที่ทำงานแล้วมีการพบเจอกันก็ได้ค่ะลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาแล้วมีไพ่ The Moon เนี่ยไพ่ของการย้ายถิ่นฐานขึ้นมาอีกนะคะแล้วไพ่ใบที่สองเนี่ยเป็นไพ่ The Empress โอ้ถามเรื่องความรักนะเพื่อนๆไพ่ The Empress ขึ้นมาเนี่ยคือได้คู่ support นะได้คู่ส่งเสริมดวงชะตาก็ได้สำหรับคุณผู้ชายถ้าคุณกำลังฟังอยู่นะคะลักษณะของผู้หญิงที่เข้ามา เป็นคนที่แบบฉลาดมากๆเนี่ย แล้วก็ทำให้คุณสุขกายสบายใจ ส่วนใหญ่เป็นคนเรียบๆ เป็นคนอยู่ด้วยแล้วอิ่มอกอิ่มใจนะ เป็นคนไม่เสแสร้ง เป็นไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรอีกแล้ว ไพ่ของการแต่งงานนะคะ พิธีแต่งงานขึ้นมา เป็นไพ่ของการตั้งครรภ์เนี่ย ขึ้นมาคือ The World นะคะ กับ The Empress ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณเป็นผู้หญิงคุณกำลังฟังอยู่ชาวมิถุน คนที่เข้ามาเนี่ยต้องเป็นผู้นำมากๆนะคะ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมีทั้ง King of Pentacles ราชาถือเหรียญ ราชาถือถ้วย แล้วแถมคุณยังได้ The Emperor ขึ้นมาอีก เหมือนเป็นชาวธาตุไฟเลยนะเพื่อนๆ ถ้าไม่เป็นชาวธาตุไฟก็ต้องเป็นคนทำงานเก่งมากๆนะคะ มีภาวะผู้นำสูงเอาจริงเอาจัง แล้วลักษณะเด่นของ The Empress เลยเนี่ย คือไม่อยากให้คุณทำงานนอกบ้านเนี่ย อยากให้เป็น แม่ศรีเรือนเอาอย่างนี้นะคะ ไพ่ใบเนี้ยคือเป็นดวงแม่บ้านนะคะ ไพ่ The Empress ขึ้นมา King of Cups ขึ้นมาอันนี้จะเป็นผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะ คือเป็นคู่อุปถัมภ์ที่ดีนะคะ มีความอนุเคราะห์ใจดีมากๆ ถือถ้วยขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่แบบเป็นคนก้าวร้าวนะ เออ กระโชกโคกฮาก เป็นคนมีทิฐิอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะ เออ ถือถ้วยเนี่ยมีความนิ่มนวล เป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นคนใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ก็ได้ ไพ่ใบนี้ดีมากๆเลย หรือว่าเป็นคนแต่งตัวดูดีก็ได้นะคะ ดูภูมิฐานนะ อันนี้เป็นชาวต่างชาตินะคะ King of Cups เนี่ย ส่วนใหญ่เขาบอกว่าจะเป็นแนวแถบเอเชีย จีน เกาหลี สิงคโปร์ ญี่ปุ่น อะไรพวกนี้นะคะ ต่างชาติ แต่ The Emperor ขึ้นมาเนี่ย คือเป็นฝรั่งเลยนะ อืม นะคะ ลักษณะเด่นของไพ่นะ ไพ่ใบนี้ The Emperor มีชาวเมษนะคะ ชาวเมษหรือว่าชาวธาตุไฟเป็นชาวประจำไพ่ แต่คนที่เข้ามาเนี่ยไม่จำเป็นนะ ว่าจะต้องเป็นชาวเมษชาวธาตุไฟ แต่ลักษณะคือมีภาวะผู้นำสูงมากๆเลยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตในบริษัทก็ได้ เป็นคนรักอิสระก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครควบคุมหรือว่าบงการ แล้วยิ่งมีอัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาอีกเนี่ย รักอิสระนะคะ ไม่ค่อยชอบให้ใครมาถามแบบเธอทำอะไรที่ไหนอย่างไรอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้ใครเถียงก็ได้เพื่อนๆนะคะ การควบคุมชี้นิ้วสั่งอ่ะ เออ คนนี้อาจจะไม่ชอบ เพราะว่าเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีตัวเองมากพอสมควรนะ เออ The Emperor ขึ้นมานะคะ แล้วเป็นไพ่ใบสุดท้าย เป็นไพ่เด็กถือถ้วย มีข่าวดีทางด้านความรักค่ะ หรือว่าเป็นคนรักอิสระอีกแล้ว เป็นคนชอบท่องเที่ยวก็ได้นะ คนที่เข้ามานะคะ โดยเฉพาะธรรมชาติเนี่ย ป่าเขาลำเนาไพรอะไรพวกนี้ เป็นคนรักสัตว์ก็ได้นะคะ รักสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ เด็กถือถ้วยขึ้นมา โอเค อลิสขอเปิดไพ่ Oracle นะคะ ให้กับชาวมิถุน อีกห้าใบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงกับเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ คุณได้พบเจอคนแบบนี้แล้วหรือยังนะ ตรงไม่ตรงมาคอมเมนต์กันได้ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ดีมากๆเลยเพื่อนๆ ปังมากๆนะคะ เทียบกับหลายลัคนาราศีเอาอย่างนี้ อื ไพ่ดาบเนี่ยไม่ขึ้นมาเลย มีแค่ดาบเนี่ยคือเจ็ดดาบนะคะ แล้วก็หกดาบนี้ไม่เกี่ยวนะคะ มันเป็นการหลุดพ้นออกมาจากอะไรบางอย่าง มันคือดาบที่ดีค่ะ โอเค ขอห้าใบนะคะ ให้กับชาวมิถุน ใบแรกเป็นไพ่ Stranger คุณกำลังจะมีเกณฑ์ได้พบคนแปลกหน้า เวลาที่คนคนนี้เข้ามาเนี่ย โอ้โห คุณอาจจะแบบไม่คิดไม่ฝันเลยว่าคนแบบนี้จะมาชอบฉันหรือนะคะ หรือว่า The Devil ขึ้นมาจริงๆมันเด่นอีกความหมายหนึ่งนะ คุณได้ตกหลุมรักใครคนหนึ่ง ตั้งแต่ยังไม่ได้พบหน้ากัน หรือว่าคุณคิดฝันเนี่ย วาดฝันเกี่ยวกับอนาคตแฟน อนาคตสามีภรรยา เอาไว้แบบไหน แล้วคุณตกหลุมรักคนคนนั้นน่ะ ตั้งแต่ยังไม่มีตัวตนยังไม่ได้พบหน้ากันเลย คุณมีความคิดแบบนี้อยู่หรือเปล่า เพราะ The Devil เนี่ยมันขึ้นมานะคะ แล้วไพ่ใบที่สองขึ้นมาเป็นไพ่สมอเรือ คุณจะมีการลงหลักปักฐานกับใครคนหนึ่ง หรือว่ามีการเดินทาง เพราะสมอเรือเนี่ยมันคือการลงเรือการออกเดินทางนะคะ ไปเริ่มต้นที่ใหม่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งก็ได้นะคะ การเดินทางแล้วมีการพบรักกันได้เช่นกันค่ะ ไพ่ใบที่สามขึ้นมาเป็นไพ่ The House โอ้โห เกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยเพื่อนๆที่ขึ้นมา The House คุณได้พบเจอบ้านที่แท้จริงของคุณ ก็คือได้พบเจอคนรัก ความรักที่อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ย้ายบ้านก็ได้นะคะ ย้ายตามแฟนย้ายตามครอบครัวสามีภรรยาค่ะ แล้วไพ่ ใบที่สี่ขึ้นมา The Wheels มิถุนคุณได้ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมาทุกใบขึ้นมาหมดแล้วนะคะ ไพ่ The Sun นะคะ ตั้งแต่ใบแรก ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ The World ไพ่ใบที่สาม ไพ่ใบนี้คือ Wheel of Fortune นะคะ ได้เจอคู่บุญคู่อุปถัมภ์คู่โชคชะตาฟ้ากำหนด ถ้าก่อนหน้านี้คุณผิดหวังจากด้านความรักเนี่ย ที่มัน toxic มีความลับในความสัมพันธ์นะคะ มีบุคคลอื่นๆ เพราะว่าไพ่เจ็ดดาบมันขึ้นมา คุณหลุดพ้นออกมา แล้วมาเจอคู่ของคุณที่แท้จริง พอไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมา หรือว่าคนนี้เนี่ยมีทรัพย์สินก็ได้ เพราะไพ่ Wheel เนี่ยมันคือไพ่ของการทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน มีหรือการมีทรัพย์สินอะไรบางอย่าง หรือว่าคนนี้ได้สานต่อกิจการของที่บ้านก็ได้ค่ะ หรือว่าการได้รับมรดกจากทางบ้านก็ได้ เพราะไพ่ The Wheels ขึ้นมา หรือว่าถ้าชาวมิถุนคุณกำลังรอกองมรดกอยู่นะ รอเงินก้อนนะคะ จากการที่คุณได้เลิกลาความสัมพันธ์ไปก่อนหน้านี้ พอไพ่หกดาบขึ้นมา คุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะ ไพ่ The Wheels ขึ้นมาค่ะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Knife นะคะ เนี่ยคล้ายๆไพ่หกดาบเลยเพื่อนๆ คือการตัดคนที่ไม่ใช่ คนที่มัน toxic นะคะ คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดออกจากชีวิตของคุณ แล้วคุณกำลังจะได้เจอคู่บุญเนี่ย พอ The Wheels ขึ้นมา The Sun ขึ้นมา The World ขึ้นมา โห ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมาทุกใบเลยให้กับชาวมิถุน วันนี้จบแล้วนะคะ เรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่ไม่ใช่ พลังงานลบทิ้งไว้ตรงหน้าไพ่นะคะ เอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ ขอบคุณค่ะ